นาว บีบลงไปพี่น้อง มะนาวหนึ่งลูกจ้ะ จัดไปพี่น้อง จัดไปจัดเต็ม สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ มากินก๋วยจั๊บเส้นใหญ่จ้าพี่น้อง เข้ากันกับบรรยากาศหนาวหนาวจ้าพี่น้อง พี่น้องเบิงเส้นใหญ่ เบิงพริกจ้าพริก มากันเลย มากันเลย ขาไก่ไปเปื่อย ไข่ มาพี่น้องมา เบิดบ่พี่น้องซ้ำนี่ เบิดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มีถั่วงอกนำจ้า โอ้ เหี่ยพี่น้องเหี่ย จัดไปจัดเต็มพี่น้อง คนกันเด้อพี่น้องเด้อ ยับเข้ากัน ยับเข้าหาพี่น้องกัน ลองซดเบิ่งดู เส้นก๋วยจั๊บพี่น้อง ซื้อมาไว้นานแล้วค่ะ บ่ได้เฮ็ดเส้น คิดอยากพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้ว หาหยังซดฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ถนัดพี่น้อง ซ้าย ผมก็ได้ พี่น้องได้หยังกินเนาะค่ะ มาเด้อ มาพี่น้องมาเด้อ มาซดน้ำฮ้อนนำกันมา ช่วงนี้สิกินแต่ของฮ้อนๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศเริ่มเปลี่ยน ผักกะหล่ำกรอบๆ พี่น้องเบิ่งขาไก่ เปื่อยเปื่อยจ้ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง มีหยังก็ใส่ลงไปนะพี่น้องเนาะ ลืมเว้าลืมจาพี่น้องเอ้ย หิวพี่น้องหิว ไข่ซื้อมาใส่น้อยพี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดหยังมันจั่งพอดีคำเนาะพี่น้องเนาะ กำลังน่ารักน่ารักพี่น้อง หน่วยละคำจ้ะ น้องเบิ่ง คำละหน่วย หน่วยละคำ ก๋วยจั๊บ น้ำเบิดแล้วพี่น้อง ซดแต่น้ำ สาแห้งแล้ว สาแห้งแล้ว พี่น้องเปื่อยคัก พุ้นน่ะ จนร่อนออกจากกันพี่น้องขาไก่ เปื่อย อากาศเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยจ้า ตอนนี้เดนมาร์กอะเปลี่ยนค่ะ หนาวลม คนเป็นหวัดได้ง่ายเนาะจ้ะเนาะ พากันดื่มน้ำอุ่นเด้อจ้ะพี่น้อง จะได้แบบไม่เป็นหวัดเนาะค่ะเนาะ เราต้องดูแลตัวเองไม่มีใครดูแลบ่มีใครดูแลเฮาดอกพี่น้องเฮาต้องดูแลตัวเองจ้ะ เบิดพี่น้องเบิด ไข่ ไข่สิแล่นแล้ว น้ำนองเลยเบิดค่ะ ธรรมดามันต้องมีเครื่องในพี่น้องแต่นี่มันหาบ่ได้จ้ะ หมู่ที่เพิ่นเอามาส่งในโรงงานน่ะเพิ่นบ่ได้ไปเอา เบิดจ้ะ เครื่องในเนาะค่ะเนาะเป็นพวก ใส่มันยังสินะ ถ้าเขาไม่ครบ พี่น้อง ขอขอบคุณเด้อค่ะ พี่น้อง จังใดก็ดูแลกันแหน่เด้อจ้า จังใดก็เป็นเพื่อนเป็น ถ้าบ่มีพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เฮาก็บ่ได้มีคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ นี่เฮาก็ถ้ามีพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เฮาก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอเคแล้วจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย